YouTube เนี่ย จนมีผู้ติดตาม เท่าไหร่วะหกแสนกว่าคนแล้วอะนะเพิ่งจะมาเคยไลฟ์ ไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปไลฟ์ใน Facebook นะครับ จะมีใครดูไหมเนี่ย ไม่เคยไลฟ์มาก่อนเนาะนะตอนนี้ยังไม่มีคนดูนี่หว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไปไลฟ์ตัวอื่นบ้างไลฟ์ติ๊กตง TikTok นะครับ อันเนี้ยที่มาไลฟ์เนี่ยเพราะว่าเพิ่งโพสต์ผลงานลง YouTube นะฮะ ก็จะทำเป็นเซตคลิปเลย ใครอยากสอบผ่านกพเนี่ย มาดูคลิปเซตนี้นะครับ มาดูคลิปเซตนี้เนี่ย สอบผ่านแน่นอน เพราะว่าอะไรไม่ได้เวอร์นะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวที่เป็นแบบประเมินด้วย เออกดแบบประเมินเข้าไปเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าตัวเองอ่อนวิชาไหนแข็งวิชาไหนนะครับ สามารถเอาไปประเมินตัวเองได้เลยนะมีคนดูอยู่ด้วยนะครับ ชื่ออะไรดูดูยังไงอะว่า ดูอยู่สี่คนแล้ว มันดูยังไงวะว่ามีใคร <laughs> อ่านคอมเมนต์ยังไง ไม่เคย ไม่เคยไลฟ์ใน YouTube มาก่อนเลยยังงงๆอยู่นะครับนะฮะคนที่ดูช่อง YouTube ผมอยู่นะฮะ ก็ถ้าจะสอบกอพอไปดูนี่นะ ดูนี่ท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 ำเป็นเซตคลิปนี้เอาไว้นะครับ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ ตัวที่จะทำให้ทุกท่านสอบผ่านนะครับ ไปแล้วนะฮะ แล้วมันปิดยังไงวะเนี่ย ปิดกูก็ปิดไม่เป็น